คนคนหนึ่งจะมีบ้านในกรุงเทพนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ขนาดคอนโดยังราคาตั้งกี่ล้าน และนี่เป็นบ้านนะไม่ตั้งราคาไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ล้านแน่ และนี่บ้านเป็นหลังๆสองชั้นนะคิดดูราคาเท่าไหร่แล้วติดริมน้ำอย่างเงี้ย โอ้สวยมาก มันมองยิ่งมองมาจากสะพานนี้สวยมากเลย มันเป็นระเบียบเรียบร้อย มันดูแบบสีเดียวกันแล้วมันดูแบบ
มันน่าดูขึ้นน่ะ น่าอยู่ขึ้นเยอะ
ชอบเหรอ ชอบสีทำให้ชุมชนดูมีชีวิตชีวาสดใสขึ้นน่ะ
ชอบรูปร่างมันนะว่ารูปร่างมันเหมือนกันแล้วมันดูดีอ่ะ
บรรยากาศดีขึ้น ริมคลองสวยขึ้น เพื่อนที่ขายอยู่ ขายตลาดนัดด้วยกันอย่างเงี้ย เขาก็อยากได้อะมีขายคนข้างนอกมั่งไหม อยากได้ คนข้างนอกอยากได้นะ
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะ ที่ทำให้เราสามารถดีดตัวเองจากคำว่าสลัมนะขึ้นมาเป็นบ้านมั่นคงมันจะดีกว่ากันเยอะแต่เราต้องแข็งแรงสหกรณ์ต้องมั่นคงแล้วก็คนในชุมชนต้องสามัคคีกัน
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คน คนมีรายได้น้อยอย่างเราสามารถมีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองได้ มัน มันมองเห็นอนาคตน่ะ ชุมชนนี้คือมองเห็นอนาคตว่าลูกเราสามารถอยู่ได้ตลอด ตลอดและตลอดไป คุ้มค่าค่ะ
คุ้มมากครับ การที่เรามีชีวิตที่มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ถอยหลังคือต่อจากนี้เราก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันคงไม่กลับมาเจอสภาพแบบเก่าๆอีกแล้วอ่ะมันก็มีแต่สภาพที่มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ